กุนซือหมากรุกไทย โคตรเซียนอองรี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมที่2ครับ โคตรเซียนอองรี พบกับ คุณลูกแกะนะครับ168ซึ่งก็เป็นนักรบอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม POK นะครับซึ่งฝีไม้ลายมือเขาไม่ธรรมดา โคตรเซียนอองรีนะครับก็ เวลาเขาจะมีแนวทางอะไรเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดนะครับ ผ่านการเดินของเขานั่นเอง โคตรเซียนอองรีฝั่งสีดำครับสีขาวเนี่ยฝั่งของคุณลูกแกะ168เริ่มเลยครับสีขาวเปิดเบี้ย โคตรเซียนเปิดเชิงเบี้ยทางซ้ายอีกแล้วครับ สีขาวเปิดเบี้ยคู่กลางนะครับ จังหวะนี้โคตรเซียนเดินมา การเปิดมาก็เปิดกันเรื่อยๆครับตอนนี้ ดูกันนะครับ โคตรเซียนเปิดเป็นเม็ดยงซ้าย สีขาวนั้น เปิดเป็นม้าเทียมโคกรุพลเดี่ยวแน่นอนนะครับดูจากทรงแล้วนะครับ โคเซียนนั้นเต็มรูปแล้วนะครับผมเป็นเม็ดยงซ้ายม้าเทียมนะครับ สีขาวก็ยังแต่งตัวอยู่ครับจังหวะนี้ครับต้องระวังนะครับ ฝ่ายที่เดินก่อนเนี่ยควรจะรีบพัฒนาตัวให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าโคเซียนนั้นขึ้นหมากสำเร็จก่อนครับ ทำให้เขาได้เดินเชิงเบี้ยก่อนและจังหวะนี้โคเซียนเดินขุนครับถ่ายตัว แต้มนี้สีขาวเต็มรูปแล้วครับม้าเทียมโคนขุนพลเดี่ยว โคเซียนเก็บขุนครับ จังหวะนี้สีขาวทำลายเชิงเบี้ยทันทีครับที่ตำแหน่งของชอช้าง4โคเซียนชิงตัดกินในครับแต้มนี้เซฟหน้าขุนด้วยครับ จังหวะนี้สีขาวกินโคเซียนนั้นไม่สนใจครับ โจมตีหน้าขุนอย่างเดียวครับเปิดเบี้ยขึ้นมาอีกครับอีเหนาแทงคลิก สีขาวเดินมาครับและจังหวะนี้โคเซียนเดินเรือสกอตมาที่ตำแหน่งของคอควาย8สีขาวเดินขุนหลบครับเอราวัณญาตรา แต่มีโคเซียนเปิดทางเรือครับที่โคนตำแหน่งขอไข่6โหจังหวะนี้สีขาวเองเขาไม่รอช้าครับเปิดเบี้ยคู่ริมขึ้นมาที่ยอหญิง4แต่นี้โคเซียนเล่นปีกอินทรีครับที่กอไก่5และจังหวะนี้สีขาว ดูเหมือนว่าขาวนี่จะหิวมากเลยนะครับกับชัยชนะครั้งนี้ครับ โถมตัวเข้าโจมตีหน้าขุนของโคเซียนและนี่คือโคเซียนครับ เบี้ยสะกดทับตำแหน่งที่ชอช้าง5ครับ สีขาวแทงสูงทันทีครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับถ้าเกิดกินนะครับโคเซียนนั้นจะถูกม้าขาวตีลุกคาดนะครับกินเบี้ยกลับเหมือนกันครับแต่นี้สีขาววางแผนไว้แบบนั้นแต่นี่คือโคเซียนครับ แทงสูงกลับทันทีครับตำแหน่งที่คอควาย4อีเหนาแทงกลิด แต่นี้สีขาวกินสีดำกินตัดไล่โคนครับ สีขาวเดินโคนกลับครับ แต่จังหวะนี้โคเซียนนั้นทะแยค้ำเสาเลยครับปิดรูสู้ สีขาวแทงสูงครับและจังหวะนี้โคเซียนเสริมม้าขู่กินเบี้ยอีกครับ องคตควงพระขันครับ แต่มีสีขาวนั้นบังเอาไว้ด้วยเบี้ยครับไม่ให้เขายึดตำแหน่งตีลูกได้ สีดำโคตรเซียนองรีเดินเรือสะกดเอาไว้อีกทีดึงแล้วจังหวะนี้สีขาวดูครับดูความเก่าของเขาครับ ไต่บันไดเมฆที่กอไก่3นะจังหวะนี้โคตรเซียนนั้นชูดมาเข้ามาครับ ขอเบี้ยหงายสักตัวได้ไหมครับ จังหวะนี้สีขาวเดินเรือขู่ครับมายาลาบสะกดทับที่ขอไข่หนึ่งโคตรเซียนเปิดทางโคนเข้ามาตีอีกครับในจังหวะการเข้าทำหมากนั้น ต้องวัดใจแล้วครับว่าทำได้คือทำครับทิ้งได้คือทิ้งไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับนี่คือโคตรเซียนครับ จังหวะนี้สีขาวลดโหลดคอนเซนชั่นครับกินตัด โคตรเซียนใช้เรือกินและจังหวะนี้สีขาวปลดอาวุธโคตรเซียนยัดเลยครับโอ้โหแต้มนี้ครับปลาหมอแทกเหงือกตำแหน่งที่ขอไข่สี่สีขาวกินโคตรเซียนกินรุกครับและจังหวะนี้โคตรเซียนนั้นโอ้โหกินทำให้ขุนสีขาวถอยกลับมาที่กอไก่สอง โคตรเซียนหงายเบี้ยครับหนุมานข้ามลงกาครับแต้มนี้ถ้าเกิดขาวกินโคตรเซียนใช้เบี้ยกินเอาเรือกินม้าตีลูกค้าที่คอควายหนึ่งนะครับจังหวะนี้สีขาวเดินขุนหลบเลยครับ เพราะว่าโคตรเซียนนั้นยังเปิดเบี้ยไม่ได้ครับ จังหวะนี้โคตรเซียนสลับม้ากลับมาตำแหน่งที่คอควายห้าครับ สีขาวเองก็ไม่ยอมครับถอยม้ากลับ นี่คือแผนของโคตรเซียนครับเดินเรือหลบมาตำแหน่งที่กอไข่แปดครับ พาลีหลังทวีปแต้มนี้สีขาวกิน2ครับและดูจังหวะจับตาดูจังหวะของโคตรเซียนครับ โคตรเซียนนั้นกินรุกครับ สีขาวนาคมุดบาดาลและ โคตรเซียนนำมาเหวี่ยงมาตำแหน่งที่จอจันสี่หยวนทอดแหครับ แต้มนี้สีขาวตีรุกครับ โคตรเซียนกินสังเกตหน้าเบี้ยของขาวครับไปยืนตันหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหโคตรเซียนชักเม็ดกลับเลยครับ จังหวะที่ทำท่าขู่จะเดินโคนขึ้นมาขู่กินเบี้ยหรือเปล่าโอ้โคตรเซียนกลับม้าไปครับ ที่ชอชิงหกครับและจังหวะนี้สีขาวครับเดินเรือผูกเบี้ยไว้ครับอย่างน้อยก็ตัวหนึ่งครับ ซึ่งโคตรเซียนเริ่มเก็บงานครับนำม้ากินตัด โอ้เนี่ยครับการกรณีถ้าเดินแล้วเป็นแบบนี้ครับเป็นเจ็บใจนะครับว่าโอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับแต่นี้สีขาวพยายามถมตัวขึ้นมาครับ โคตรเซียนแทงสูงเลยครับอีเหนาแทงกลิดครับ สีขาวหลบขูดหลบโคนมาตำแหน่งที่จอจันสองครับโคตรเซียนไม่รีบครับ ค่อยๆเดินเบี้ยเข้ามาครับสีขาวสลับมาและจังหวะนี้โคตรเซียนปูสองเบี้ยขึ้นมาอีก สีขาวเดินขุนแพ็กกวยเอียงครับโคตรเซียนเดินเรือขู่กินเบี้ยครับ โอ้โหดูครับทรมานทรกรรมเหลือเกินครับสีขาวเดินขุนลุยขึ้นมาครับและโคตรเซียนกินตัด โอ้ยขาวกินโคตรเซียนกินลุก ดูครับสี่เบี้ยครับท่านผู้ชมครับ แต้มนี้สีขาวยังผจญอยู่ครับตอนนี้ผจญภัยแล้วครับ adventure แต้มนี้โคตรเซียนสลับโคนครับดูขุนสีขาวครับใช้ขุนเยี่ยงทาสครับ โอ้โหโคตรเซียนประกบตีครับจังหวะนี้สีขาวเดินม้ากลับมาและโคตรเซียนหงายเบี้ยครับ หนุมานข้ามลงกาครับแต้มนี้สีขาวม้าเริ่มโซซัดโซเซเหมือนกันครับโคตรเซียนตีรุกครับ สีขาวครับทนจริงๆโอ้คล้ายๆซาดิสครับโคตรเซียนตามไปตีครับ ดูครับ เย็บ3เข็มไม่พอครับบอกขอ6เข็มได้ไหมโคตรเซียนเปิดเบี้ยอีกครับ สีขาวขึ้นโคนมาแล้วจังหวะนี้โคตรเซียนยัดเม็ดลุกกับอินทราขว้างจักรครับสีขาวเดินขุน โคตรเซียนเดินขุนประกบเข้ารูปแบบหมากครับ สีขาวเองก็พยายามที่จะแหกค่ายนรกเวียนเมียนฟูครับแต่โคตรเซียนบอกขอกินมาได้ไหม สีขาวยังใจเย็นครับกลับมาตำแหน่งที่ยอหญิงสาม สังเกตม้าขาวให้ดีครับ เริ่มขาไม่ค่อยดีครับขาพันกันแล้วครับตอนนี้โคตรเซียนนั้นเดินโคนถอนกลับมาครับถอนยวงครับ แต้มนี้สีขาวยัดเม็ดต่อไปอีกครับเมื่อทำการรบแล้วอย่าได้เสียดายตัวครับแต้มนี้สีขาวมีสิ่งนั้น โคตรเซียนตีลุกครับ สีขาวเดินขุนกลับมาครับโคตรเซียนเดินขุนประกบในและจังหวะนี้สีขาวกิน โคตรเซียนกินและจังหวะนี้โคนของสีขาวเริ่มทำงานครับ เริ่มล่อนเป็นโคโยตี้และตอนนี้สีดำลุกเข้ามาอีกทีนึงสีขาวหลบขุนและโคตรเซียนตามอีกครับโอ้โห พี่อองลีครับสาดิตครับเดินโคนประกบในครับ สีขาวเดินขุนครับขู่จะกินสองโคตรเซียนใช้โคนผูครับดูครับปลายเกมต้องเหนียวแน่นครับชนะต้องชัวร์ครับ นี่คือสไตล์หมากของโคตรเซียนครับสีขาวเดินขุนครับ โคตรเซียนตามมาอีกครับและจังหวะนี้สีขาวเดินขุนตามมาอีกโคตรเซียนใช้ขุนบ้างครับฉายเดี่ยวพันลีครับ สีขาวตอนนี้ก็ทนครับแต่นี้ประจนช้างสารเอาไว้และโคตรเซียนเริ่มเดินเบี้ยมาหงายครับ โอ้โหสีขาวตอนนี้ถูกประกบคู่ตลอดครับ เห็นไหมครับม้าขาวกับโคนขาวตอนนี้ สุขภาพไม่ค่อยดีครับสงสัยประกันสังคมหมดนะครับเดินขุนมาที่จอจันหนึ่งโคตรเซียนประกบขุนเข้ามาอีกครับโอ้โหดูครับเข้าพวกครับ โอ้โหดูครับเบี้ยสีขาวแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ตัวหมากเพียงแค่ตรึงเอาไว้แล้วโคตรเซียนเบียดขุนเข้ามาครับ เนี่ยครับปลายเกมพวกขุนเนี่ยครับจะมีบทบาทแบบนี้ครับพอโคนสีขาวเสียตำแหน่งปุ๊บโคตรเซียนยึดกลับเลยครับด้วยเบี้ยหงายครับ โอ้จังหวะนี้สีขาวนั้น ต้องอึดเอาไว้ครับอึดเอาไว้ครับยังมีลูกอับเพื่อจะเสมอได้ครับ แต่โคตรเซียนครับคว้างวงแทงงาอีกทีครับที่ฉอชิงสาม โอ้ยสีขาวหลบโคนครับและจังหวะนี้โคตรเซียนดูครับ ทะแยคำเสาครับไปกินม้าเขาอีกครับและจังหวะนี้สีขาวใช้โคนรุกครับ โคตรเซียนครับรักษาพื้นที่ครับไม่กินครับเพราะว่าถ้ากินเนี่ย ม้าสีขาวนั้นจะออกมาโลดแล่นได้ครับสีขาวชิงกินจังหวะนี้และโคตรเซียนใช้เบี้ยหงายกิน สีขาวจึงมีโอกาสที่จะเดินม้าออกมาแต่นี่คือกลลวงของโคตรเซียนครับ รุกด้วยเบี้ยหงายทันทีที่ฉอชิงสองขุนขาวเริ่มโซซัดโซเซและจังหวะนี้โคตรเซียนล็อกเข้าไปเลยครับอำมหิตเลยครับ แต่นี้สีขาวเหวี่ยงม้าออกครับและโคตรเซียนตีรุก แต่นี้สีขาวใช้ขุนครับอีกาฟักไข่และจังหวะนี้โคตรเซียนยัดม้าเข้ามาครับ โอ้โหทิ้งประดูพลิ้วครับแต่ไม่เจ้าม้าลุกจนที่ฉอชิงสองครับสีขาวลอยมาคายเข้ามาครับ นี่แต้มนี้น่าขยำข้าวครับโคตรเซียนหลบขุนครับและกินครับ เหมือนจะอับแต่ขาวมีเบี้ยคว่ำครับ จึงต้องเดินเบี้ยคว่ำครับและสุดท้ายครับ ทิ้งน้องที่หนองหานครับโคตรเซียนริบฟันคอริบเปลือนครับชอชิงสอง สลบชัยไทยแลนด์เรียบร้อยครับแต้มนี้ โคเซียเป็นฝ่ายชนะ ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า-Radio